ร้องไห้ดิร้องไห้
หัวเราะร้องไห้เหรอ
อ่ะแกล้งร้องไห้ยังไง
ร้องไห้เอาเลยป้าตีเลย
ทำดีๆลูก
เหรอ
น้ำตาไหลด้วยดิ
น้ำตาไหลที่น้ำตาไหลโอ้
แกล้งร้องไห้ก่อน
โอ้เสียเสียอย่าร้องนะ
ฮือฮือฮือดิฮือ เช็ดน้ำตาหน่อยค่ะเช็ดน้ำตาหน่อย
เอามือ ทำดิ
ไหนหน้าเศร้าทำยังไงหน้าเศร้าเศร้าใจอ๋ออ่ะยิ้มแย้มร่าเริง
โอ้เสียเสีย
ยิ้มแย้มก่อนดิยิ้ม
แอกเบลแอกเบลเนี่ย
ยิ้มสิลูก
โอ้โห
อ่ะหนุกหนานทำไงหนุกหนาน จ้ะ
ใครอ่ะ
จ้ะ
นะ
อ่ะหนุกหนานก่อนหนุกหนานทำไง
นุกนะ
โอ้
ไม่กรีดค่ะ ไม่กรีด
อ่ะแอบแบลล่ะ
เฮ้ยฟันเป็นอะไรวะเนี่ยฟันมันเป็นอะไรวะเนี่ย
เออ อาปากดิตรวจฟันหน่อยแน
ว้ายโอ้โห น่าเกลียด่ ลิ้นดำปีเลยเป็นผีตาโบ
ไหนท่าแอบแบลทำไง แอบแบลก่อน
อือหืออือหืออือหือ
ท่าเท่อะเท่
เท่ทำนี้อ้าวทำสิ
ท่าเท่ทำไงคะ
อ้าว
เฮ้ยพลอยดาว
มาด มันตีจิ๊บว่ะ
ท่าเท่ก่อนเร็ว
มาด
อ่ะท่าเท่ทำไงคะ
ทำชูสองนิ้วที่โอเค โอเคโอเคโอ้โห
อ่ะโอเคก่อนโอเคทำยังไง
สวยว่ะโอเค
โอเคจ้าสิ
โอเคจ้า อือหือ
เซ็กซี่เหรอคะเซ็กซี่
อือหือ่
เซ็กซี
อ๋อน้ำตาไหลอะไร
น้ำตาไหลไหนดูซิน้ำตาไหลยังไงทำไง
ทำสิทำสิ
หยีตาดีหยีตา
อือหือ เอามาแล้วมาแล้วน้ำตามาละมาแล้วมาแล้วโอ้เสียนะอย่าร้องไห้นะโอ้ลูกใครอ่ะ
น้ำตามาแล้วลูก อ๋อ
เหรอลูกใครอ่ะ โอ้เหรอโอ้เสียนะเหมือนในโทรทัศน์เลยเนาะตอนนั้นบอกแกล้งร้องไห้แสดงละครนะ action ร้องไห้อ่ะต่อไปหัวเราะอ่ะหัวเราะได้ละ
อ่ะหัวเราะ
อ่ะหัวเราะหนุกหนาน สนุกสนานพูดสิ
หนุกหนาน
หนุกหนานหนุกหนาน เฮ้ยไม่คิดไม่คิด
อู้
อ๋อนี่ร้องไห้
เช็ดน้ำตาดิเช็ดน้ำตาดิเช็ดน้ำตาก่อน
ใช่น้ำตาอ๋อ
อ่ะโอเค
อ้าวเอ๊ะค่ะ
อ่ะบ๊ายบายก่อน